พรุ่งนี้จะบวชแล้ว อะไรที่อยู่ในใจ ที่เราไม่เคยพูดอยากจะบอกให้ท่านได้รับรู้ อยากขอโทษหรืออยากขอบคุณ ทุกๆคนทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งคนที่เลี้ยงดูเรา อยากจะบอกอะไรพวกท่านครับ
ขอบคุณที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้นะครับ
ตอนนี้โตแล้วนะคุณแม่เขาโตแล้วยังเป็นห่วงไหมครับ
เป็นห่วงค่ะบางครั้งเขาแบบเราเป็นห่วงเขาอะเวลาเราเขากลับบ้านบางทีอาจจะไม่ตรงเวลาเป็นบางครั้งเราก็เป็นห่วงพยายามโทรหาเขา อืม
รำคาญไหมเวลาแม่เป็นห่วงมากๆนะ อย่ารำคาญนะลูกนะ ก็มีลูกอยู่คนเดียวไม่ให้ห่วงลูกคนนี้ เราจะไปห่วงใครเนาะลูกเอาหมอนออกลูกแล้วบรรจง กราบลงไปที่ตักของคุณแม่ครับ เชิญเลย กอดท่านอีกสักทีครับกอดท่านอีกสักที ขอบคุณมากขอบคุณมาก ทีละคนทีละคน